สวัสดีแห่งวันครับพี่น้องวันนี้มาเลาะป่าหาเห็ดคือเก่าครับ วันนี้เหมือนเดิมมาครับสาวเน็ต คนงานจากศรีสะเกษครับ
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้จะหมานเห็ดอันยังครับวันนี้มาลุ้นกันเลยครับวันนี้ เห็ดกับใครมีละ คนกับใครมากันหลายครับ
นี่จ้ะ มากอะเห็ดผึ่ง
โอ้เห็ดผึ้งแดงขาลายครับ มันมานะครับ แดงขาลาย
ขาพอบุตรขามันเน่าล่ะ
โอ้ ขามันเหนาแล้ว
นี่ค่ะ มากกำลังเรียนขึ้นมาเก็บ <laughs> มาพี่พี่พี่ สองดอก ออกห่างๆแล้ว
ผึ้งแดงขาลายกำลังออกอยู่ครับออกห่างๆครับ
นี่จ้า
ไปต่อซะ ไปเรื่อยๆมันจึงปะครับ ปะดอกเดียวเนี่ย
ดอกเดียว
<laughs> ดอกเดียว ไปเรื่อยๆปะดอกสองดอกก็ ก็ได้เยอะไปครับ อ่าเจอแล้วเห็ดผึ้ง
ดอกงาม
เห็ดผึ้งครับนี่
เห็ดผึ้ง
ลืมแล้ว <laughs> เห็ดมันมีหลายชนิดเกินครับลืมชื่อหมด
แต่ก็หวานจ้ะบ่ขม มื้อนี้หลายแต่เห็ดผึ้งชนิดนี้ค่ะเนี่ย น่ะเนี่ย
มันซอกผมจะได้แล้วเนาะ
บ่ขมเลยอืม
เห็นเท่านั้นก็ ไปต่อ
สองดอกงามงาม
ไปรุ่นกันไปเรื่อยๆครับ
สามดอกงามงาม
แต่ก็มีคนมาหาอยู่นะเรื่อยๆแต่ก็ว่าขลายละ โอ้ตามแล้วครับเห็ด อันนี้มันเห็ดผึ้ง
ขางามมือนี่
เห็ดผึ้งอะไรอย่าง ผึ้งขม แต่ไม่ขม
ใจ เห็ด เจออีกดอกละจ้า เห็ดผึ่งขาแข็งอันนี้อู้ยังว่าดอกใหญ่คักแท้
บ่มีหมูบ่
อ้าวปกติมันออกเป็นหมู่เห็ดอันนี้
อืม มีอีกบ่
เจออีกหนึ่งดอก เห็ดระโงก
ดอกแรกของวันนี้
ดอกแรกของวันนี้
มันๆนะดอกแรกของนี้ได้หลายๆดอก
ดอกแรกของวันนี้จ้า สวยอยู่ แมงกินขา จ้ะ กำลังได้ดอกเดียว
หวานอีกแล้ว
ตัดค้านไหวหลายๆค่ะ ปีหน้ามาเมืองก็ออกคือเก่า อ้าวดอกที่สองของวันนี้ ยังมีให้เก็บห่างๆค่ะ อืมดอกที่สองของวันนี้ ลืมหาหมูคนอีก
อืม
ไข่หนึ่งจ้า สวยๆ พริกเหลืองจ้า อืม
แข็งอยู่เนาะ
ดอกแข็งอยู่จ้ะ หัวรุด ขารุด นั่นเป็นเสือค่ะมันเถาละมีดอกแข็งไง
อันนี้ดอกหนึ่งเนี่ย
ไหนอ๋อ นั่นเก็บเพชรอยู่ก็มองแง่ๆมาเห็นอยู่ สามดอกนี่แข็ง
เห็ดผึ้งก็ยังออกเรื่อยๆอยู่ครับ มีให้เก็บเรื่อยๆอยู่
จ้า ว่าแน่ตุ้มแน่ แต่แข็งอยู่จ้ะดอกมัน
อืมต้องตุ้ม
อันนี้หนุ่มนะ
เห็ดระโงกเหลืองดอกหน่อยครับเนี่ย ตุ้มงามอยู่ สีสันสดใสครับ
เจอละโงกแดงสองดอก เสียงประกอบนั่น เจออีกแล้วสอง สองดอก อ้าวเริ่มขึ้นมาเครื่องตะกร้าแล้ว โอ้ยเห็ด ละโงกเหลือง
อืม
ตูมงามๆจ้ะ
ดอกตุ้มอยู่
นี่อีกไข่หนึ่ง
ไปต่อ อ่าพี่น้องเจอไข่ใหญ่มาละ
อันนี้ของจริงแต่ละมือ
อืม
ว่านก็เก็บหมองนี้ละจ้าไข่ใหญ่ๆอ่ะ ใหญ่จริงๆนี่ฝ่ามืออืม โอ้ยออกดอกหน่อย กำลังเป็นไข่หน่อยอยู่จ้านี่ ตากับว่างยากพี่น้องนี่ โอ้ยสองกันเลย ไปหาต่อ ปะทั้งบานทั้งตูม สองดอก
นี่เกึ่งกระตาอยู่พี่น้อง หาไปเรื่อยๆ
จ้ะ เอาดอกเนาะ
หกนี่นี่มีมีแต่เห็ดละงกนะ
ป้านี่ไม่ได้เห็ดระโงก ดอกนึงละค่ะ
ตูมงามๆครับ
จ้า เจออีกหนึ่งตูม สองตูม มันต้อง เอาถุงหัดไว้
นี่คือขวดใหม่
โอ๊ย งัดยากจริง
โอ้ดอกตูมใหญ่ๆ
ขายไปแล้วสุดหนึ่งพี่น้องเอ้ย <laughs> บางหนึ่งเนี่ย
อืม
เขาขอซื้อ เฮ็ดเนี่ย หานำขายนำ ออกมาหอนได้ใหม่พุ่นเนาะ
อืม
ไข่ใหญ่ๆ พี่น้องหาไข่
ฝนก็ตกพี่น้อง อืม
เห็นบ่
ฝนก็ตกลงมาแล้ว <laughs> แต่เฮ็ดตุ้มๆกันดีหน่อย โอ้ ฝนก็ตก
สามดอกเครื่องโล
อืม
ก็แบบ
ครับพี่น้องฝนตกครับสำหรับเราสองคนวันนี้ก็ลาปีกบ้านก่อนนะครับ เอาไว้ชมคลิปใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคนมักเลาะป่าอีสานพาลุยนะครับทางเพจทาง YouTube เนอร์พี่น้องสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ